นี่คือเครื่อง วัด PM มนุษย์เราถูกคุกคาม อันนี้แล้วยังจะ ถูกคุกคามโดย เกมการเมืองที่มันจะต้องเกิดสงคราม เกิดความขัดแย้ง เพราะนั้นคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง บทบาทประเทศไทยที่จะต้อง ไปเป็นประเทศดุลที่3ของโลกก็คือเป็นประเทศ ด้านสันติ ที่เสนอ การเป็นดุลที่3ของโลกนะฮะดุลที่3ของโลกก็คือ เน้นสันตินั่นเอง ไม่ก่อเกิดสงครามไม่ก่อเกิดความขัดแย้ง เพราะเราเป็นประเทศพุทธก็ต้องมีบทบาทนี้ได้บทบาทนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้จะ ได้บทบาทนี้จะทำอย่างไรแสดงตัวอย่างไร ก่อนอื่นต้อง เซตตัวประเทศไทยใหม่ก่อนให้เป็นระบบระบอบใหม่ ด้วยมาตรฐานที่สูงก็คือ4พิหลักนั่นเองนะ เมื่อประเทศเราเซตเป็น4พิหลักแล้วนะโดยประชาชน โดยข้าราชการโดยพรรคการเมือง โดยสื่อ4คน4กลุ่มเนี่ยที่ผมได้เอ่ยไปแล้วเนี่ย นะ ทำการอัปเดตตัวเองอะนะ เรียกว่า disruption ประเทศไทยเลยทำการอัปเดตตัวเองเพื่อจะ disruption ประเทศไทยใหม่หมดเปลี่ยนแปลงประเทศไทยหมด พูดง่ายร่วมปฏิวัติปฏิวัติโดยใช้บัตรประชาชนไม่ต้องใช้รถถังคราวนี้นะฮะปฏิวัติอย่างสง่างามสวยงามนะเป็นการปฏิวัติแบบ smooth นะ เป็นที่ Amazing ของโลกเลย Amazing แรกก็จัดการตัวเองก่อนจัดการประเทศก่อนถ้าจัดการได้ปุ๊บเนี่ย ต่อมาก็จะทำการปฏิวัติประเทศไทย10ด้าน10เรื่องและ10ด้าน10เรื่องเนี่ย ลำดับที่10นั้นมันคือการ รวมชาติ4ชาติก็คือลาวเขมรไทยพม่า นะมันเป็นเรื่องการเมือง ต่างประเทศอ่ะมันเป็นเรื่องของต่างประเทศการเมืองต่างประเทศไอ้10ไอ้ข้อ10อ่ะคือการชำระประวัติศาสตร์แล้วก็ รวมชาติใหม่แล้วก็เป็นการเมืองระดับโลก อันที่10นั่นคือการปฏิวัติ ประเทศไทยใหม่แล้วก็ จะนำไปสู่การปฏิวัติโลกเปลี่ยนแปลงโลกด้วยเพราะนั้นเราก็ต้องแสดงบทบาทที่จะเป็น ชาติดุลที่3ของโลกก่อนจะไปเป็นชาติดุลที่3ของโลกต้องแสดงบทบาทให้เขาเห็นก่อนเห็นผลงานก่อนเห็นเจตจำนงก่อน นะเพราะเรามีเจตจำนงที่จะลดบทบาทของ ยูเครนกับรัสเซียนะ แล้วก็อเมริกากับจีน แล้วก็ที่ติดเราก็คือพม่าเอาแค่3อันเนี้ย ส่วนตะวันออกกลางไม่ต้องเขาดีกันแล้วระหว่างซาอุกับอิหร่านก็ดีกันแล้วก็ไม่ต้องละไม่ต้องไปยุ่งวายกันแล้ว ความขัดแย้งของโลกเอาแค่3อันเนี้ย เอาระดับใหญ่เลยก็คือ อเมริกากับจีน รับรองมาก็เป็นยูเครนกับรัสเซียระดับ ชุมชนของเราพื้นที่เราท้องถิ่นเราก็คือ ไอ้ พม่า ท่านเห็นระดับใช่ไหมเห็นระดับว่า แบบท้องถิ่นก็คือเพื่อนบ้านเราก็คือพม่า ส่วนระดับภูมิภาค ก็ยูเครนกับ รัสเซีย ส่วนตะวันออกกลางไม่เกิดเพราะเขา คืนดีกันแล้ว นะ ต่อมาระดับโลกก็เป็นจีนกับ สหรัฐเพราะนั้นสามระดับเนี้ย นี่เรามาดูระดับ เอาระดับไหนดีเอาระดับ กลางก่อน นะกลางๆก่อนเกิดกลางๆก่อนนะ ระดับกลางนี่ก็คือ ยูเครนกับรัสเซียนั่นเอง เมื่อประเทศไทยเป็น ระบบระบอบการปกครองใหม่แล้วที่ประชาชนปกครองตนเองแล้วประเทศไทยก็จะประกาศต่อเวทีโลกโลกก็จะรับรู้เอาไปใส่จะปฏิวัติ10ด้าน10เรื่อง และไอ้ด้านที่10เนี่ย10เรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องทาง ภูมิรัฐศาสตร์นั่นเองนะ มันเป็นเรื่องที่ประเทศไทยต้องแสดงบทบาทในนี้นะโดยมี3ระดับ นะ ทีนี้ระดับกลาง ก็คือระดับ รัสเซีย กับยูเครน ประเทศก็เสนออย่างเงี้ย นะเสนอกับยูเครนนี่แหละ นี่ยูเครนเขาอยากเข้านาโต้ เขาจึงเขียน สั่งไว้รัฐธรรมนูญนะสั่งไว้รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นการทำที่ผิดนะครับรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่สร้างอะไรแม้แต่ประชาธิปไตยรัฐธรรมนูญก็สร้างไม่ได้นะ แต่คนไทยก็จะผิดหมดทั้งประเทศถูกสอนว่าผิดทำให้เข้าใจผิดหมด ผมในฐานะเป็นสถาบันอธิปไตยผู้ใช้อำนาจอธิปไตยอย่าง มืออาชีพเพราะนั้นก็ให้มันบอกหลักวิชาให้ถูกใช่ว่า เราเข้าใจผิด เราเข้าใจผิดนะฮะ เพราะนั้น เข้าใจใหม่ใช่นะเดี๋ยวนี้นะฮะ ก็คือ อย่าไปเขียนสั่งอะไรไว้ในรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญไม่มีหน้าที่สร้างเขาไม่มีหน้าที่สร้างหน้าที่ของเขาที่แท้จริงคือ รอกับพิทักษ์ไอ้ส่วนสร้างนะคุณต้องไปประกาศเป็นนโยบายแห่งรัฐ คุณจะไปเขียนรัฐธรรมนูญไม่ได้ถ้าเขียนแล้วมันจะต้องปฏิบัติ ถ้าไม่ปฏิบัติ มันก็จะผิด นะแต่ประเทศไทยนี่ ปฏิบัติก็ได้ไม่ปฏิบัติก็ได้ก็นี่มันเป็นประเทศที่แบบ สารขัดไงมันเป็นประเทศที่มัน ไม่น่าเชื่อถือมัน ไม่มาตรฐาน มันจะเชื่อถือมันจะเอาจริงจังก็ต่อเมื่อเป็นประโยชน์เนี่ยถ้าไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ถือสาแต่ประเทศอื่นเขาถือสาไงก็คุณเขียนรัฐธรรมนูญมันต้องปฏิบัติ ก็ยูเครนที่เขียนว่าจะต้องเข้านาโต้ เพราะนั้นประธานาธิบดีก็ต้องปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติผลก็เป็นอย่างนี้ นั่นคือผิดไงไม่เข้าใจไงถ้าเข้าใจจะรู้ก็อย่าไปเขียน ไม่ต้องเขียน แต่สมมติอยากเข้านาโต้ใช่ไหม เสนอเป็นนโยบายเข้าได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ อย่างนี้นะฮะมันจะไม่รุนแรงเหมือนกับเขียนนะเขียนแล้วมันต้องปฏิบัติต้องทำต้อง action ต้อง มันเป็นเช่นนั้นมันก็เลยเกิด ถลำไปแล้วเกิดขึ้นแล้วเป็นแล้วแล้วก็ เรื้อรังแล้วอยู่ไม่รู้จะเป็นยังไงจบยังไงจบยังไม่รู้เลยจบยังไงเพราะฉะนั้นจบเนี่ยที่นี่จะมาเสนอทางจบให้ นะ ก็เสนอ แบบนี้นะฮะ คือ ยูเครนนี่ก็มาใช้ มาเข้ากลุ่มชาติ กัลยาณมิตรกลุ่มชาติกัลยาณมิตรนะฮะ ยูเครนไม่ต้องไปเข้านาโต้ ไม่ต้องไปเข้านาโต้หรอกครับ มาเข้ากลุ่มนี้ กลุ่มชาติกัลยาณมิตรทำการค้าขายกันในระบบการค้าใหม่ นะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ถ้าอยากจะเปลี่ยนระบบระบอบการปกครองก็เปลี่ยนได้ตามประเทศไทยได้ คือเปลี่ยนบทบาทท่าทีเปลี่ยนระบบระบอบเปลี่ยนการค้าเนี่ย มันจะทำให้ ไม่ต้องไปทำสงคราม เพราะที่นี่เน้น สันติเน้นไม่ทำสงครามเพราะเป็นซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองเราก็ไม่ทำสงครามเพราะฉะนั้น ยูเครนก็ไม่ต้องไปทำบทบาทที่จะต้องไปเข้านาโต้ ไม่ต้องไปเข้านาโต้มาเข้านี่ มาเข้ากลุ่มของประเทศไทยเนี่ย นะ ซึ่งจะเป็นการปกครองแบบใหม่แล้วก็ระบบการค้าแบบใหม่เพราะเรามีระบบการค้าใหม่ขึ้นมาของเราเอง แล้วก็ใช้สกุลเงินบาทไทยเนี่ย มันก็จะมาเทียบเท่ากับ เงินยูโรจะไปเทียบเท่ากับเงินยูโรเลยเป็นแบบนั้นนะครับ สกุลเงินบาทจะโตขึ้นมาด้วยระบบการค้าแบบใหม่นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเงินบาทก็จะ เป็นของใหม่ เพราะฉะนั้น ยูเครนก็สามารถที่จะมา ร่วมเป็นกลุ่มชาติกัลยาณมิตรได้ทำการค้าขายกันเมื่อยูเครนร่วม นะ ประเทศไทยเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีสมาชิกตั้งแต่20ประเทศขึ้นไป20 ประเทศขึ้นไปก็ทำให้ ประเทศเหล่านั้น ได้ ไอ้มูลค่ามนุษย์ทองคำเนี่ยไปครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่ได้ไปออกไม่ใช่ คือมนุษย์ทองคำเนี่ย ประชาชนทุกคนเป็นมนุษย์ทองคำเนี่ย นะก็จะเงินครึ่งหนึ่ง มาลงทุนในกลุ่มชาติกัลยาณมิตรนะว่าสมมติประชาชนได้20 ล้านนะได้20 ล้าน 10 ล้านจะต้องไปลงทุน นะเอาเงินไปลงทุนในประเทศที่เป็นชาติสมาชิก สมมติยูเครนเป็นด้วยเงี้ย ยูเครนเป็นด้วยก็จะได้เงินเม็ดเงินจากคนไทยอ่ะ ก็ไปลงทุนด้วย ถ้าเรามี20ประเทศใช่ไหมฮะ20ประเทศ ประชาชนได้20ล้าน10ล้าน ก็ไปยัง ไอ้20ประเทศนั้นก็จะได้ประเทศ ถ้ามันเป็น10ประเทศ ก็จะได้ประเทศละ5ล้านถูกไหมฮะ5ล้าน10ประเทศ ไม่รู้ผมคำนวณถูกหรือเปล่า ก็คือมี10ประเทศ คนไทยจะต้องเงินไปลงทุน10ล้าน ถ้ามี20ประเทศล่ะ10ล้านก็กระจายเป็นประเทศละ5ล้าน มันจึงได้10ล้านเพราะนั้นก็20ประเทศนั่นเองประเทศนึงก็ได้5ล้าน5ล้านเอาไปคูณกับ จำนวนประชากร50ล้าน5 5 25 เป็น25ล้านล้านบาท จะมีเงิน ไทยเนี่ยเงินสกุลเงินบาทไทยเนี่ยเข้าไปในประเทศนั้น25ล้านล้านบาทถูกไหมฮะ5ล้านล้าน5ล้านไปคูณ50ล้าน5 5 25มันก็เป็น ถูกหรือไม่ผมไม่แน่ใจ จะได้ประเทศละ25ล้านล้านบาท หรือ250ล้านล้านบาทเอาเป็นตัวเลขเยอะแล้วกันเอาเป็นว่า เขา happy แล้วกันเงินจำนวนล้านล้านอ่ะ เมื่อเงินจำนวนล้านไปเนี่ยมันก็จะไปฟื้นฟูประเทศเขาใหม่ ฟื้นฟูสงครามไม่มีละฟื้นฟูเพราะว่า ยูเครนเปลี่ยนละ เปลี่ยนมาเป็นสมาชิก ไม่ไปทำสงครามละ ไม่ไปเข้า ยูโรมาเข้ากับ ทางเอเชียมาเข้าทางเนี้ยกลุ่มชาติกัลยาณมิตรนะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเงิน จำนวนล้านล้านเนี่ยมันเข้าไป พัฒนาประเทศเขา ไปวางโครงสร้างใหม่หมดเลยเป็นแบบนี้นะฮะ เป็นแบบนี้ แล้วประเทศ ยูเครน ก็มีบรรยากาศคล้ายประเทศไทยคือ เป็นอู่ข้าวอู่น้ำเหมือนกันเราก็เป็นประเทศไทยอู่ข้าวอู่น้ำ เราก็จะไปเพิ่มศักยภาพเขา ยิ่งขึ้น เอา ผลิตข้าวผลิตน้ำ อย่างเงี้ยเพราะนั้น การที่เราไปเสนอเนี่ยจะได้รับความสนใจ เป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้ ยูเครนสนใจที่จะมา ทำการค้าขาย กับ ประเทศกลุ่มประเทศไทยที่เป็นชาติกัลยาณมิตรซึ่งชาติกัลยาณมิตรนี่ มันไม่ใช่มีแค่ประเทศไทยนะมันมีทั่วโลกประเทศไหนก็ได้แต่เป็นกลุ่มใหม่ไง มันไม่ได้อยู่ในพื้นที่เหมือนอย่างยูโรมันอยู่เฉพาะยูโรใช่ไหม แต่กลุ่มชาติกัลยาณมิตรนี่ มันประเทศไหนก็ได้ทั่วโลกทุกทวีปเป็นหมด แล้วก็ทุกทวีปก็จะมีเงินเข้าไป พอเงินเข้าไปเนี่ยไปพัฒนาแล้วก็ ยังเป็น เครือข่ายที่จะต้องหมุนเวียนกันเงินหมุนเวียนกันอย่างเช่นท่องเที่ยวเนี่ยทุกคนจะต้องส่ง ประชาชนของประเทศนั้นมาท่องเที่ยวประเทศนี้ ในเมืองเก่ายุคเก่าแล้วก็ แต่ละประเทศก็จะต้องมีเมืองสี่สไตล์เมืองสี่สไตล์เมืองโบราณ เมืองย้อนยุคเมืองดูแลสิ่งแวดล้อมโลกและเมืองไฮเทค จะมีเมืองสี่สไตล์ให้หมุนเวียนกันมันจะเป็น โลกใหม่เป็นยุคใหม่ที่ ยูเครนก็ต้องปรับตัวใหม่ ปรับตัวใหม่สร้างประเทศใหม่ ไป กับประเทศไทยประเทศไทยก็ไป ลงทุนไปจัดการไปดูแล ไปออกแบบอย่างเงี้ยนะครับ องค์ความรู้ไทยก็ไปตรงนี้ นะครับเดี๋ยวกันองค์ความรู้ของยูเครนมีอะไรก็ เรามีเม็ดเงินก็ไปฟื้นฟูทำมัน ยิ่งใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องไปสู้กันกับรัสเซีย มุ่งมาสร้างความมั่งคั่งกันทั้งการเกษตรทั้ง อุตสาหกรรมทั้งวิถีชีวิต นะฮะเป็นแบบนี้นะฮะ แบบนี้นะฮะ ก็ เป็นรัฐกันชนได้ก็คือเป็นด้านสันติไงมาเป็นสมาชิกของประเทศไทยก็คือเป็น เป็นดุลที่3ของโลกที่ถือด้านสันติ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีสงคราม นะ แต่ยูเครนจะมั่งคั่งยิ่งใหญ่ขึ้น สงบแล้วก็ยิ่งใหญ่มั่งคั่งขึ้นเพราะนั้นเป็นโอกาสที่ ยูเครนจะปรับตัวใหม่และนี่คือ บทบาทของประเทศไทยที่ไปเสนอทางเลือกทางออกใหม่นะเป็นแบบนี้ นะเอาละต่อมา ดู อเมริกากับจีน คืออเมริกากับจีนนี่มันจะ เราไม่ไปโดยตรงแต่เราไปทางอ้อมก็คือเราจะไปทางนี้ เราจะไปเสนอตรงนี้มากกว่าเสนอไอ้ ความขัดแย้งในพม่าเนี่ยเราจะเอาพม่านี่แหละเป็นชิ่ง นะเป็นตัวชิ่งเราเสนอพม่าก่อน โดยพม่าเนี่ยก็เราจะจัดการอย่างนี้ เนื่องจากเป็นประเทศพุทธไงเราเป็นประเทศพุทธกันทั้ง4ประเทศเนี่ย นะ อันนี้พูดถึงพม่าก่อนเดี๋ยวเขมรพม่าเดี๋ยวทีหลัง พูดถึงประเทศพุทธ นะฮะ เมื่อก่อนนี้พม่ามาบุกไทย นะ เราก็สอนสั่งซะจนคนไทย ไม่ค่อยชอบพม่าเท่าไหร่แต่ตอนนี้ เราด้วยหลักมนุษยธรรมด้วยหลักมนุษยธรรมซึ่งประเทศไทยเป็นอยู่และชาวพุทธก็เป็น ดังนั้น คนละรุ่นกันมันก็จบไปแล้วไอ้รุ่นนั้นก็จบไปแล้วการเมืองรุ่นโบราณมันจบไปแล้วคราวนี้ยุคใหม่คนใหม่แล้ว เราก็ต้องนึกถึงหลักมนุษยธรรมเพราะว่าระบอบของผมเป็นระบอบมนุษยธรรมค้ำสิทธิสมบูรณ์ เพราะนั้น มนุษยธรรมนี่ถูกละเมิดใน พม่าอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องเข้าไปจัดการ นะ เข้าไปจัดการวิธีจัดการก็คืออย่างนี้นะฮะ เราจะประกาศบอกว่า ประเทศพม่าเนี่ยยังไม่ได้เป็นประเทศ เพราะว่าหลักฐาน ประวัติศาสตร์หรือความเป็นไปเป็นมาของมันมันชัดเจนชัดแจ้งอยู่แล้วว่าประเทศพม่า ไม่สามารถจะรวมเป็นหนึ่งเดียวได้ไม่สามารถเป็นประเทศได้ ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่จะเป็นประเทศ ยังต่อสู้กันอยู่ ก็คือมันยังไม่สุกอ่ะมันยังไม่เป็น นะมันค้างอยู่แต่ที่นี่ มันมีคน ไปแอบจดประเทศอ่ะแอบจดประเทศแล้วก็ได้รับการรับรอง เพราะในยุคนั้นพม่าก็มีอิทธิพลในสหประชาชาติก็ย่อมได้รับการรับรองเป็นประเทศนั่นเอง นะก็เลยเป็นประเทศถือว่าเป็นการไปแอบ จด นะแอบจดมีความแยบยลแต่ทั้งภายในประเทศยังไม่เป็น พอจดมาแล้วเนี่ยในโลกความจริงมันไม่เป็นอ่ะมันจึงยังไม่เป็นประเทศยังต่อสู้กันอยู่ เพราะนั้นไม่ถือว่าเป็นประเทศดังนั้นจึงต้องให้ สหประชาชาติ โหวตใหม่ทบทวนใหม่ นะให้แก้ตัวใหม่ นะให้โหวตใหม่อีกทีหนึ่ง โหวตครั้งนี้ต้องโหวตไม่เป็นประเทศไม่รับรองเป็นประเทศ เพราะทุกวันมันก็ยังไม่เป็นอยู่ ทุกอย่างก็ยังเป็นเลยกองทัพก็ยังฆ่าประชาชนอยู่เลยไอ้อย่างนี้มันไม่ใช่ประเทศละ กองทัพมาฆ่าประชาชนของตัวเองมันรับรองเป็นประเทศไม่ได้เพราะนั้นสหประชาชาตินี่ทำผิด เพราะนั้นสหประชาชาติ มติของสหประชาชาติประเทศใดที่เคยยกไว้เนี่ย ให้ประเทศนั้นมายกใหม่อีกครั้งหนึ่ง มาแก้ตัวใหม่มาปรับตัวใหม่ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยต้องเล่นเกมแบบนี้เพราะนั้นประเทศต่างๆที่เคยยกมือรับรองประเทศพม่า ก็จะมายกมือใหม่ละ ไม่รับรองไม่เห็นด้วย เมื่อประเทศพม่าไม่ได้เป็นประเทศ ไม่มีสภาพเป็นประเทศแล้ว กองทัพพม่าก็จะกลายเป็นกองทหารเถื่อนแล้ว เมื่อกองทัพทหารเป็นทหารเถื่อน คราวนี้ถูกจัดการง่ายแล้ว ถูกจัดการง่ายแล้วครับ ที่เหลือเดี๋ยวว่ากันว่าจะจัดการอย่างไรเมื่อเป็นกองทัพเถื่อนแต่ที่นี่ไม่เอาปืนเอาอะไรไปบุกไปยึดนะ แต่เราจะ ให้ประชาชน พม่าทั้งหลายแต่ละ กลุ่มแต่ละหมู่เหล่านั้น นะแสดงจุดยืน แสดงจุดยืนธง ระบอบ ประชาธิปไตยสูงต้องการประชาธิปไตยสูงอย่างเงี้ย เสร็จแล้วพม่าจะถูกแบ่งเป็นสองส่วน เหตุที่แบ่งเป็นสองส่วนเพราะเราต้องการให้ตรงนี้มันสันติโดยเร็วไวลงตัวอย่างรวดเร็วเร็วไว ต้องแบ่งพม่าเป็นสามส่วนไม่ใช่สองส่วนสามส่วนสามส่วนนะฮะ แบ่งพม่าเป็นสามส่วน ส่วนใหญ่ๆส่วนที่ติดประเทศไทยเนี่ย คือสามส่วนจะมีอย่างนี้ ส่วนที่ติดประเทศไทย กับอีกส่วนหนึ่งที่ติด อินเดีย นะก็เป็นสองส่วนแล้วใช่ไหม แต่จะมีส่วนกลางไอ้ตรงกลางนี่แหละครับเป็นแปลกไอ้ตรงกลางนี่แหละเป็นหัวใจของงานนี้ นะเป็นหัวใจที่สองอันแรกก็คือสหประชาชาติ นะไม่รับรองเปลี่ยนแล้วไม่รับรองเป็นประเทศยกเลิกนะที่ทำมาถือเป็นโมฆะยกเลิกนะ ปรับทบทวนใหม่แล้วก็ ประกาศใหม่นะ ส่วนที่สองนี่คือ ก็คือ ต้องการให้ที่นี่สันติสงบจบลงเร็วไว ลงตัวอย่างรวดเร็ว นะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนเพื่อให้จบเร็วไวในการแลกเปลี่ยน อันนี้แลกเปลี่ยนกับอะไรแลกเปลี่ยนกับประเทศจีนนะ เราจะให้จีนเนี่ย จากแผ่นดินจีนที่ติด กับพม่านะ ทะลุมาเลยที่เป็นท่อส่งน้ำมัน ทะลุมาเลยนะ มาถึงทะเล จากท่อส่งน้ำมันของจีน ขยายออกไปข้างละ200เมตรอีกข้างหนึ่งก็200เมตรเพราะนั้นจะเป็น400เมตร นะ400เมตรเนี่ย ยาวตั้งแต่แผ่นดินจีน ชายแดนจีนมาถึงทะเล นะ ยาวอย่างนั้นเลย จีนเมื่อจีนมีทางออกนะฮะ มันทำให้จีน ไม่อึดอัด ที่จะต้องไปเผชิญกับสหรัฐใน ทะเลจีนใต้ ที่มีไต้หวันเป็น ล่อเป้าอยู่ เพราะนั้น บรรยากาศความตึงเครียดของจีนเนี่ย จีนจะได้มีทางออกจีนจะได้ลด ความตึงเครียด มีทางออกก็เหมือนกับสัตว์ที่มันต้องมีรูออกอีกรูหนึ่ง มันต้องมีรูออกอีกรูหนึ่งสัตว์มันมีรูเข้ารูออกมันต้องมีทางหนีทีล่าต้องทำไว้ เพราะนั้นเราจะให้จีนมีทางออกตรงนี้ จีนก็จะมีพื้นที่ ครึ่งกิโลยาวตั้งแต่ชายแดนจีนจนถึงทะเล สามารถบินเครื่องบินอย่างรวดเร็วผ่านตรงนี้ได้สะดวกสบาย ที่ดินตรงนี้จะแลกกับ12 ปันนา เพราะว่าผมมาทำ ขบวนกู้ชาติพระจักร2ไงในสมัยพระเจ้าตากนั้น12 ปันนา อยู่กับไทยฮะอยู่กับพระเจ้าตาก นะ เพราะนั้น ก็จึงเสนอที่ดินตรงนี้ แลกกับ12 ปันนาซึ่งจีนจะได้มากกว่า นะได้ประโยชน์มากกว่าได้ทั้งที่ดิน ได้ทั้ง ยุทธศาสตร์ นะการ ยุทธศาสตร์ของโลก มีที่ออกมีทางออกแล้วมันทำให้ลดมันทำให้เป็นลดไอ้ ฉนวนความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐลงด้วย นะเป็นแบบนั้นนะ ช่วยลดท่าทีลง นะ เพราะฉะนั้นจีนก็ยังมีทางออก นะอันเนี้ยมันดีต่อจีน จีนมีทางออกแล้ว นะ แล้วพม่าก็จบลงเร็วแบ่งเป็นสองฝ่ายสองข้าง นะข้างติดประเทศไทย ดังนั้นข้างติดประเทศไทยตั้งแต่ชายแดนไทยจนถึง ท่อน้ำมันของจีน นั่นคือประเทศไทยจะเกิดเป็นประเทศไทยรวมประเทศไทยกลายเป็นประเทศไทยเลย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งติดอินเดียก็ รวมกันเป็นชาติใหม่ เสร็จแล้วประเทศไทยก็จะให้เงินสนับสนุนเหมือนกันประเทศไทยก็มีเงินไปลงเหมือนกัน เขาก็จะได้ไปเหมือนครึ่งหนึ่งเหมือนกับประเทศไทยเหมือนกับยูเครนได้นะก็จะได้ไปเหมือนกัน ไปพัฒนาประเทศใหม่ ประเทศรวมเป็นประเทศใหม่เลย มันจึงลงตัวหมดทั้ง ฝั่งติดอินเดีย ฝั่งติดไทย ฝั่งติดพม่าไอ้ฝั่งติดจีน ลงตัวกันหมดอ่ะ เพราะนั้นที่นี่ต้องการให้ลงตัวสงบเร็วไว แล้ว balance กันได้อย่างดีก็คือจีนก็มีทางออกแล้วสบายแล้ว การตึงเครียดอะไรมันก็ช่วยลดลง พม่าก็เลิกหายไปจากไอ้บ้าบอไม่มีละกลายเป็นประเทศใหม่ ครึ่งที่ติดไทยก็รวมกับประเทศไทยเป็นคนไทยใหม่ เรียนรู้กันใหม่ปรับตัวกันใหม่เป็นแบบนี้ที่นี่จึงจะสงบ จึงจะลงตัวแบบนี้อันนี้คือบทบาทของประเทศไทยนะ ผมอธิบายอย่างนี้คงเห็นภาพแล้วนะที่เหลือรายละเอียดมาคุยกันอีกทีนึงครับ นะอันนี้ขอให้เห็นเป็นเฟรมก่อนนะเป็นกรอบก่อนนะครับเป็นแบบนี้นะครับเอาละ ผมก็แจ้งให้ทราบ ท่านที่มีรายชื่อที่ผมประกาศเป็นรัฐบาล เฉพาะกาลนะฮะประกาศท่านก็มาร่วมที่นี่ได้เลยนะครับ นะท่านที่ประกาศ ผมประกาศไปแล้วนะมีอาจารย์สุรชาติมีอาจารย์มี อะไรนะกสิทธิ์ลม นะแล้วก็มีการต่างประเทศอะไรอื่นก็มาร่วมกันได้หมดมาร่วมกันวางแผนประเทศไทยใหม่นะ เอาละคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ครับผมแอดธรรมาธิปไตย เป็นสุรบันธิปไตยไม่เป็นคนเดียวต้องการคนไทยเป็นด้วยก็ ยินดีต้อนรับทุกท่าน นะฮะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
นี่เดินไม่ตรง